จัดเต็มกับการแจกสูตรเครื่องดื่มยอดฮิตชานมไข่มุก สาม ไซส์ทั้ง สิบสอง ออนซ์ สิบหก ออนซ์ และ ยี่สิบ ออนซ์นะครับ และเคล็ดลับการชงที่ทำให้ชานมอร่อย ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เราด้วยนะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องแช่ชาก่อนนะครับ เราจะแช่พร้อมกัน สาม สูตรเลย ตักใบชาไต้หวันพรีเมียม สิบ กรัม เทน้ำร้อน หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตรนะครับ แช่ใบชาทิ้งไว้ สิบ นาทีเพื่อให้ได้รสชาติที่เข้มข้นที่สุด น้ำชาสำหรับแก้ว สิบสอง ออนซ์ได้แล้วครับ จะได้น้ำชาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ตักน้ำตาล สาม ช้อนชา แต่ต้องใส่ตอนน้ำชากำลังร้อนนะครับ เพราะเดี๋ยวน้ำตาลจะไม่ละลายนะ สูตรนี้จะใช้เป็นน้ำเชื่อมหรือน้ำตาลก็ได้นะครับ แต่ห้ามใช้เป็นนมข้นเด็ดขาด เพราะชาจะเสียรสชาตินั่นเอง ตามด้วยครีมเทียม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ นมสด หกสิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากันก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเป็นแก้วขนาด สิบหก ออนซ์นะครับ กรองน้ำชาได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ตักน้ำตาล สี่ ช้อนชา ตามด้วยครีมเทียม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ นมสด หกสิบ มิลลิลิตร เสร็จแล้วครับ สูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ ต่อไปเป็นสูตรสำหรับแก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะครับ กรองน้ำชาออกมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ตักน้ำตาล สี่ ช้อนชานะครับ ตามด้วยครีมเทียม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ นมสด หกสิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วครับ สูตรสำหรับแก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะครับ พี่ๆลองเอาไปทำกันดูนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ